เราก็มาถึงตัวอำเภอโกสุมพิสัยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรมหาสารคาม บนถนนแจ้งสนิททางหลวงหมายเลข ยี่สิบสาม วิดีโอนี้จะพาสำรวจเส้นทางจากตัวจังหวัดมหาสารคาม ไปจนถึงตัวอำเภอโกสุมพิสัย ซึ่งมีระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ มาถึงวงเวียนหอนาฬิกามหาสารคาม ถนนแจ้งสนิทจะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบรบือ ไปอำเภอบ้านไผ่ และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดถนนนครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์แปด ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม ทางซ้ายนะครับ ผ่านหน้าโรงเรียนสารคามพิทยาคม ส่วนทางขวาคือสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ ผ่านวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ทางขวาคือศาลหลักเมืองมหาสารคามนะครับ ผ่านวัดธัญญาวาส ทางขวานะครับ จังหวัดมหาสารคามมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหก ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยสิบ คน แบ่งการปกครองออกเป็น สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตำบล หนึ่งพันแปดร้อยสี่ หมู่บ้าน มาถึงสามแยกกาฬสินธุ์จุดเริ่มต้นถนนหมายเลขสองหนึ่งสามไปจังหวัดกาฬสินธุ์ กลับมาที่ทางหลวงสองศูนย์แปดอีกครั้งนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับ เมืองมหาสารคามก่อตั้งโดยท้าวกวดหรือพระเจริญราชเดชเจ้าเมืองมหาสารคามคนแรกซึ่งสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ล้านช้างเวียงจันทร์ ในสมัยอยุธยาตอนกลาง อาณาจักรล้านช้างได้แตกออกเป็นสามอาณาจักรได้แก่ อาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์ และอาณาจักรล้านช้างจำปาสัก โดยหน่อกษัตริย์เวียงจันทร์ได้นำไพร่พลจำนวนหนึ่ง มาตั้งอาณาจักรใหม่ที่เมืองจำปาสัก และได้ส่งลูกหลานออกไปตั้งเมืองบริวารหลายเมือง หนึ่งในนั้นก็คือเมืองทุ่งศรีภูมิหรืออำเภอสุวรรณภูมิในปัจจุบัน และในสมัยอยุธยาตอนปลาย เมืองทุ่งศรีภูมิก็เข้าสวามิภักดิ์ต่อกรุงศรีอยุธยา ไม่ขึ้นกับจำปาสัก และลูกหลานของเจ้าเมืองทุ่งศรีภูมิก็ได้แยกกันไปก่อตั้งเมืองใหม่ขึ้นอีกหลายเมืองในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น เช่น เมืองร้อยเอ็ด เมืองหนองหานน้อย เมืองชนบทวิบูลย์หรืออำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบัน เมืองขอนแก่น เมืองพุทธไทยสงฆ์และเมืองมหาสารคาม โดยท้าวกวดซึ่งเป็นหลานของเจ้าเมืองร้อยเอ็ดได้แบ่งไพร่พลชาวร้อยเอ็ดมาตั้งเมืองมหาสารคามขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด ในสมัยรัชกาลที่สี่นั่นเอง ขวามือคือโรงพยาบาลสุทธาเวช คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เราก็ผ่านมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ หรือที่คนทั่วไปเรียกม.เก่าสารคามนะครับ ผ่านโลตัสเสริมไทยคอมเพล็กซ์ ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ผ่านมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม มาถึงแยกพละศึกษา ทางหลวง สองศูนย์แปด ตัดกับถนนเลี่ยงเมืองมหาสารคาม ซึ่งทางหลวง สองศูนย์แปด จะตรงไปโกสุมพิสัยนะครับ กลับมาที่แยกพละศึกษาอีกครั้ง ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับ มาที่ทางหลวงสองศูนย์แปดอีกครั้ง ซึ่งถนนช่วงนี้จะขนานไปกับแม่น้ำชีนะครับ ศูนย์ฮอนด้ามหาสารคาม ถนนนครสวรรค์ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์แปด เป็นทางหลวงแผ่นดินสำหรับเชื่อมสองจังหวัดของภาคอีสานเข้าด้วยกัน สายทางเริ่มต้นที่ถนนมิตรภาพที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สิ้นสุดที่แยกวงเวียนหอนาฬิกาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม รวมระยะทาง ห้าสิบหกจุดสอง กิโลเมตร สำหรับที่มาของชื่อถนนนครสวรรค์ แอดมินพยายามค้นหาแล้วก็หาไม่ได้จริงก็ ใครมีข้อมูลก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ มาถึงบ้านท่าสองคอน ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสองคอน มาถึงบ้านอุปราช ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคาม มาถึงบ้านโนนตาล ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคาม มาถึงบ้านโนนสะอาด ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคาม มาถึงบ้านบ่อน้อย ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม ผ่านบ้านขิงแขง ตำบลแก้งแก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เราก็เข้าเขตอำเภอโกสุมพิสัยแล้วนะครับ ผ่านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโกสุมพิสัย มาถึงบ้านหัวขัว ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เราก็จะมองเห็นบึงกุยอยู่ทางซ้ายนะครับ บึงกุยเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลหัวขวาง ตำบลแก้งแก และตำบลเหล่าของอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม และเป็นสะดืออีสาน มีสิ่งก่อสร้างที่มีสัญลักษณ์ของสะดืออีสาน มีพื้นที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ จุน้ำได้ สี่จุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ที่มาของชื่อบึงกุย เนื่องจากเป็นหนองน้ำที่มีกลิ่นเหม็นคาวปลา เพราะมีปลาและสัตว์อาศัยอยู่หนาแน่นมาก จนเกิดกลิ่นเหม็นคาว เลยทำให้น้ำเน่าเหม็น ชาวบ้านจึงเรียกบึงกุย ซึ่งเป็นภาษาอีสาน ชาวบ้านในเขตอำเภอโกสุมพิสัยและอำเภอใกล้เคียง ได้อาศัยบึงกุยเป็นแหล่งทำมาหากิน โดยเฉพาะการประมง ถือเป็นแหล่งสร้างรายได้และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้แก่คนในชุมชนโดยรอบ ผ่านโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ เราก็มาถึงตัวอำเภอโกสุมพิสัยแล้วนะครับ ผ่านโรงพยาบาลโกสุมพิสัย โกสุมพิสัยเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัดมหาสารคาม มีประชากรมากเป็นอันดับสอง รองจากอำเภอเมืองมหาสารคาม เป็นอำเภอเก่าแก่ของจังหวัด ถูกจัดตั้งขึ้นพร้อมกับเมืองวาปีปทุม และมีฐานะเป็นอำเภอตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่มากมาย เช่น วนอุทยานโกสัมพี แก่งตาด บึงบอน บึงกุย ลานหินล่องสะดืออีสาน หาดวังโก เป็นต้น จะมองเห็นสถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัยทางขวามือนะครับ และต่อด้วยที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยมีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก คน แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบเจ็ด ตำบล สองร้อยสามสิบสาม หมู่บ้าน มาถึงสามแยกหน้าที่ว่าการอำเภอ ทางหลวง สองศูนย์แปด จะเลี้ยวซ้ายไปขอนแก่นนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ